กระทรวงสาธารณสุข บริการตรวจสุขภาพฟรี แก่ชาวไทยมุสลิมที่เดินทางประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมดูแลสุขภาพอย่างครบถ้วน นายแพทย์ประพนธ์ตั้งศรีเกียรติกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยถึงโครงการป้องกันโรคติดต่อแก่ชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริการตรวจสุขภาพให้แก่ชาวไทยมุสลิมก่อนเดินทางไปแสวงบุญ ภายใต้คุณสมบัติ สาม ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี สอง ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดส ตามที่กระทรวงสาธารณสุขซาอุดีอาระเบียกำหนด สาม ผลการตรวจโรคโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง ให้บริการฉีดวัคซีนไข้กาฬหลังแอ่น และวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ โดยสถาบันบำราศนราดูร สถาบันราชประชาสมาสัย และสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง พร้อมออกเอกสารรับรองให้วัคซีนป้องกันโรคติดต่อระหว่างประเทศ เล่มสีเหลือง โดยกองโรคติดต่อทั่วไป และฉีดวัคซีนที่จำเป็นโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ขณะที่สถานบริการของกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดบริการตรวจสุขภาพก่อนการเดินทาง และส่งหน่วยแพทย์พยาบาลไปให้การดูแลรักษาระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์ด้วย ทำให้ชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้รับการดูแลสุขภาพอย่างครบถ้วน ทั้งก่อนการเดินทาง ระหว่างประกอบพิธี และหลังเดินทางกลับประเทศไทย